คุณคิดว่าสั่งมือถือพรีเมียมราคา 10 หลักแต่ได้กระเบื้องแทนจะรู้สึกยังไง นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับหนุ่มวิศวกรคนหนึ่งในเมืองบังคาลอร์ประเทศอินเดียที่ตัดสินใจสั่งซื้อ Samsung Galaxy Z Fold 7 มือถือจอพับล่าสุดจาก Amazon พร้อมชำระเงินด้วยบัตรเครดิตสูงถึง 187,000 รูปี ประมาณ 68,220 บาท แต่เมื่อเปิดกล่องออกมาที่ได้มากับเขากลับเป็นแผ่นกระเบื้องแทน แล้วเขาจะรู้สึกยังไง และเราควรเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ตามข้อมูลจากดิพโบแพนนักข่าว จาก NDTV เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อหนุ่มวิศวกรคนนี้สั่งซื้อ Samsung Galaxy Z Fold 7 ผ่าน Amazon และรอสินค้าอยู่ทั้งหมด 5 วันเมื่อเปิดกล่องออกมาที่เขาพบกลับเป็นแผ่นกระเบื้องแทนที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง เขาได้บันทึกวิดีโอขณะแกะพัสดุไว้ล่วงหน้า เพื่อใช้เป็นหลักฐาน และนี่ก็ช่วยให้เขาสามารถร้องเรียนกับ Amazon ได้ทันทีทาง Amazon ก็รับคำร้องและคืนเงินเต็มจำนวนให้เขาทันทีรวมถึงเริ่มสืบสวนหาต้นตอของปัญหานี้อย่างละเอียด แต่ทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น คำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาและ Amazon กำลังตรวจสอบอย่างใกล้ชิดหนุ่มวิศวกรคนนี้กล่าวว่า เขารู้สึกผิดหวังมาก และได้แจ้งความกับตำรวจท้องถิ่นแล้ว แต่เขาก็ยอมรับว่าการบันทึกวิดีโอขณะแกะพัสดุเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยปกป้องสิทธิ์ของเขา คุณคิดว่าการบันทึกวิดีโอขณะแกะพัสดุเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่ ในยุคที่การช้อปปิ้งออนไลน์เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีหลักฐานแม้ว่า Amazon จะเป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือแต่การมีวิดีโอเป็นหลักฐานก็ช่วยให้เรามั่นใจได้มากขึ้นว่าสินค้าที่ได้รับมานั้นถูกต้องและไม่มีปัญหา แล้วเราควรเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ อย่างน้อย เราควรพิจารณาบันทึกวิดีโอขณะแกะพัสดุเป็นประจำเพื่อใช้เป็นหลักฐาน ในกรณีที่สินค้าไม่ตรงตามคำสั่ง หรือมีปัญหานอกจากนี้การตรวจสอบข้อมูลผู้ขาย และรีวิวสินค้าก่อนซื้อก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการซื้อของออนไลน์ ที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/10/31/1-order-a-2000-galaxy-z-fold-7-receive-a-floor-type-instead/ndtv https://www.ndtv.com/india-news/bengaluru-tech-orders-is-1-87-lock-smartphone-gets-a-type-instead-9548028.